สื่อมวลชนผู้มีเกียรตินะฮะแล้วก็ผู้บริหาร จี ที เอช ทุกท่านนะฮะพี่สินไม่เจอกันครึ่งปีพี่สินมีเคราเป็นพี่สิน Navigator นะฮะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะสื่อมวลชนครับประจำที่ได้เลยนะฮะเพราะว่าขอทุกท่านนะฮะต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานแถลงข่าวภาพยนตร์นะฮะรักเรื่องใหม่เลยนะครับจาก จี ที เอช ของเรานะฮะชื่อหนังนี่น่ารักมากเลยนะครับ Freelance ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอนะฮะหลายท่านคงจะได้เห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์แบนเนอร์ต่างๆนะฮะเหมือนฝรั่งมากดูดีมากๆเลยนะฮะบอกเลยยิ่งถือว่าไดีชื่อผู้กำกับแล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่ามีความพิเศษแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราจะไปค้นหาคำตอบกันนะฮะจากวิทยาตัวนี้ครับเชิญชมครับ
เงียบหายไป สามถึงสี่ เดือน หลังจากนั้นก็มีข่าวรั่วไหลที่ได้สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์เพราะภาพยนตร์เรื่องใหม่ของ จี ที เอช จะมาพร้อมชื่อผู้กำกับอย่างเต๋อ
เออเซอร์ไพรส์ดี
ใช่รอดูอยู่รอดูอยู่
อยากรู้ว่าถ้ามา จี ที เอช จะเป็นยังไง
ผมว่าเขาน่าจะแบบมีมุกอะไรแบบเด็ดๆมุกพี่เต๋อเขาเยอะดิ
อ่ะ
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นกันก็เห็นแค่แบบพี่เต๋อเป็นอ่าเป็นนักแสดงไม่คิดว่าพี่เต๋ออาจจะมากำกับภาพยนตร์อย่างเงี้ยได้
ใช่เหรอ
เขาแสดงผู้กองยอดรัก กำกับหนังให้ตลกเหมือนกับแสดงละครนะคะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
เมื่อไหร่จะไปดีกับน้องคิงไปดีสักทีนึงคะ
อ่าป้าครับ
ต้องน้องเต๋อไหนเต๋อ สันทวิทย์อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นไงชัดเลยเข้าใจผิดกันแล้วล่ะครับเพราะเต๋อที่เราพูดถึงก็คือเต๋อนวพล ไม่ใช่เต๋อฉันทวิทย์ แต่ก็ไม่แปลกหรอกครับที่จะสับสนเพราะนอกจากชื่อเล่นจะเหมือนกันแล้วทั้งคู่ยังมีหน้าตาใสแบ๊วจนถูกโหวตให้เป็นหนึ่งในห้าสิบหนุ่มโสดในฝันของนิตยสารคลีโอ
ผมเนี่ยเป็นหนุ่มคลีโอตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ส่วนคุณเต๋อนวพลเนี่ยได้มาเป็นหนุ่มคลีโอปีถัดไปครับ
แต่มันก็ไม่ได้อะไรมากเราเหมือนเป็นตัวหลืบๆอ่ะเพราะเราจะเห็นแบบ หนุ่มโปรโปรมีความชำนาญทางอะไรพวกนี้เขาจะได้แบบเดินอะไรเยอะๆของเราเหมือนไปดูมากกว่าอะไรแบบนี้
ข้ามเรื่องหน้าตาไปที่ประวัติการทำงานกันบ้างทั้งคู่เคยผ่านการเป็นเด็กฝึกงานของค่ายหนัง จี ที เอช มาเหมือนกัน
คือผมทำงานเบื้องหลังที่ จี ที เอช ก็เป็น acting coach ครับแล้วก็ทำเป็นตากล้อง behind the scene
มาฝึกงานซึ่งตอนแรกมาติดต่อแบบฝึกตัดต่อไว้หรืออะไรแบบนี้
แต่ผลงานสร้างชื่อของทั้งคู่คงหนีไม่พ้นการเป็นคนเขียนบทให้กับหนังที่ประสบความสำเร็จหลายต่อหลายเรื่อง
ผมก็เขียนเรื่องคนเป็นโฮ ที่มากห้าแพร่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขียนบทรถไฟฟ้า ทับซึ่งเก็บไว้รุ่นพันล้านแล้วก็รักเจ็ดปีที่จะชนตอนสิบปี
ไม่ว่าทั้งคู่จะมีความเหมือนกันมากมายขนาดไหนแต่เต๋อฉันทวิทย์ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังเรื่องนี้เลย เพราะฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอเป็นฝีมือการกำกับและเขียนบทโดยเต๋อนวพล ธำรงรัตนฤทธิ์ผู้กำกับรุ่นใหม่ที่ผลงานของเขากวาดรางวัลมาแล้วทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงเป็นเรื่องน่าจับตามองเมื่อเต๋อนวพลกับ GTH จะทำหนังร่วมกัน
ผมคาดหวังว่าการทำงานร่วมกันระหว่างคนทำหนังที่มีความเป็นตัวตนสูงมากๆกับบริษัทผลิตหนังไทยที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดในปัจจุบันเนี่ยยิ่งมาดูจากฝีมือการทำหนังของตัวเต๋อนวพลเองเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะลงเอยแบบ happy ending นะ
และมันยิ่งน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เมื่อหนังเรื่องนั้นดันเป็นหนังรักที่ว่าด้วยเรื่องชีวิตของฟรีแลนซ์คนหนึ่งที่ทำงานหนักจนร่างพังเลยต้องไปหาหมอ และตกหลุมรักหมอตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ แต่ติดที่ว่าเขามีโอกาสได้เจอกับหมอแค่เพียงเดือนละครั้ง ครั้งละไม่กี่นาที ในห้องตรวจแสนคับแคบของโรงพยาบาลรัฐบาล เริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมครับ ว่าความรักของคนคู่นี้น่าจะโรแมนติกแบบไม่ธรรมดา ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
ถ้าเกิดเข้าใจว่าพี่เต๋อฉันทวิชช์ทำแล้วมาดูเนี่ยผมก็โอเคครับ
สามกันยายนนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
สับสนว่าเอ๊ะเต๋อไหนกันแน่ที่เป็นผู้กำกับวันก่อนเจอเต๋อที่คอนโดจริงแล้วถามเต๋อนี่เดี๋ยวฉันไปงานแถลงข่าวหนังเธออีเต๋อทำหน้างงมากหนังอะไรพี่ <laughs> จริงนี่คือเรื่องจริงเลยยังไงครับเป็นข้อคนสับสนเยอะไหมฮะ
ก็อาจจะด้วยครับอาจจะเป็นบทบาทใกล้ๆกันงานที่เดียวกันหรืออะไรแบบ
ครับ ตัวเราคิดว่าตัวเรานี่หล่อกว่าเต๋อหรือเต๋อหล่อกว่าเรา
ผมก็นิดนึงรอก่อนนิดนึง
นี่
ให้เขาดีกว่า
ให้เขาดีกว่าเนอะเออทำตนเนอะใครตัดทรงผมทรงนี้ให้คุณ
พี่พี่ด่าเลยดีกว่าครับ พี่ไม่ต้องอ้อมขนาดนี้
ไม่ได้ด่ามันเป็น unique เรียกว่าอะไรนะมันเป็นเออเป็นสไตล์คุณ
ครับครับ
เออคุณเอาอะไรมาทาบที่ผมคุณนะฮะพอดี
ไม่มี
ไม่มีนะฮะเห็นว่าคุณเต๋อเนี่ยเคยร่วมงานกับ GTH มานานแล้ว และนี่คือครั้งแรกเลยในฐานะการเป็นผู้กำกับนะฮะคุณเกรงไหมฮะ
ก็แรกๆก็เกรงเพราะว่าหนังมันสเกลใหญ่ขึ้นมาก
ตอนแรกที่คุณเกรงเกรงตรงไหนคะ
พี่อยากให้ผมตอบว่าอะไร
และแต่คุณเลย
ที่มองมาขนาด
คุณเกรงตรงไหน
หลายๆส่วนครับหลายๆส่วนของร่าง
นะฮะ และอะไรคือพี่วันล่ะครับ อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยอยากร่วมงานกับเต๋อ
เต๋อเนี่ยเขาเหมือนในวิทยาเมื่อกี้คือร่วมงานกับเรามานานมากแล้ว แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นน้องคนทำหนังรุ่นใหม่ที่เก่งมาก
ฮะ
แล้วก็พยายามจะแบบสะกิดอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเอายังกำกับหนังยังพร้อมยัง
คือแบบบิ้วตลอดบิ้วตลอด
ใช่
สุดท้ายเรื่องนี้เขาก็พร้อม
ใช่ค่ะ
แล้วฮะอย่างเต๋อเนี่ยมีการปรับจูนเลยไหมปรับจูนเลยไหมตอนที่เรามาเป็นผู้กำกับ
จริงๆก็ปรับจูนเยอะเหมือนกัน
เอาไปใกล้ๆหน่อย
จริงๆก็ปรับจูนเยอะเหมือนกันเพราะว่าจริงๆการเป็นคนเขียนบทกับการเป็นผู้กำกับจริงๆมันคนละแบบ
ครับ
การกำกับมัน ต้องมาเจอกับนักแสดงเจอกับกองถ่ายอะไรเงี้ย
ใช่
ตอนเขียนบทเราจะอยู่หน้าคอมอย่างเดียวก็ต้องแบบเตรียมพร้อมพอสมควร
เห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือมาจากชีวิตจริงของเต๋อเลย
ก็บางส่วนครับบางส่วน
ส่วนไหนที่เจ็บเป็นชีวิตจริงของคุณ
ก็การเป็นฟรีแลนซ์ก็มีช่วงหนึ่งไม่สบายไปโรงพยาบาลรัฐอย่างเงี้ยก็เลยได้แรงบันดาลใจมาทำหนังเรื่องนี้
ไอ้ไม่สบายนี่คือที่เป็นเป็นเม็ดอย่างนี้เหรอ
ก็ด้วยอื่นด้วยฮะเป็นหลายแบบ
อ๋องานหนักเหรอ
ใช่ใช่
หรอ เอออยากรู้ให้เราฟังหน่อยว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
ก็จริงๆเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนไข้กับคุณหมอในโรงพยาบาลรัฐบาลอะไรแบบนี้
ครับ
คือการมาการมาเจอหมอในโรงพยาบาลรัฐบาลบางทีมันมีเงื่อนไขอยู่แบบเจอกันได้เดือนละครั้งครั้งละแบบสั้นๆแล้วแบบห้องตรวจก็เล็กๆหรืออะไรแบบนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันสามารถเกิดเรื่องโรแมนติกได้ระหว่างคนแปลกหน้าสองคนที่เป็นหมอคนไข้
อ๋อเหรอ
ใช่
แสดงว่าเรื่องราวในเรื่องนี้ก็เป็นรักโรแมนติกด้วย
ด้วยครับ
นะครับพี่วันครับพี่วันเห็นศักยภาพอะไรในผู้ชายคนนี้
พี่ว่าเต๋อเป็น พี่ว่าณวันนี้นะคะเป็นผู้กำกับที่ป๊อปและ in trend ที่สุดในโลกโซเชียล
นี่
เวลาไปงานไหนเวลาไป
นี่แค่ตรงผมก็ in trend แล้วจริง
ใช่คือพี่
มีตัดอยู่คนเดียวเลย
ถ้าไปถ้าไปตามงานผู้สอนตามวิชาหนังอะไรเงี้ยระหว่างฉันทวิทย์กับนวพลพี่ว่าสูสีเลยนะ
ครับ
จำนวนคนถ่ายรูปเนี่ย
อ๋อเหรอ
จำนวนคนขอลายเซ็นอะไรเนี่ยนี่ถ้าเกิดทำผมทรงทรงเดิมนะ
เออทรงเดิมเป็นไงฮะ
ก็จะไม่มีใครมาถ่ายรูป
คือคือเมื่อก่อนมันเป็นแบบ คือในการกำกับเขียนบทกับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้น้องคนนี้เก่งมากแล้วก็ ในความเป็นผู้กำกับเนี่ยเขามีตัวตนของเขาสูงมีรถมีรถมือที่ไม่เหมือนใครๆเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นคืออย่างเรื่องการแค่การเป็นฟรีแลนซ์หรือการไปหาหมอแล้วแล้วเขินอายเนี่ยเขินอายคุณหมอที่ต้องไปเปิด
เปิดตูดฉีดยาอย่างเงี้ย
ใช่เปิดเสื้อ
อ๋อเปิด
เปิดเสื้อดู
ไม่บางคนเขาต้องมีการเปิดก้นฉีดยา
ไม่ไม่
คุณไม่เคยหรอ
ขนาดไม่ขนาดนี้
คุณไม่เคยหรอ
แล้วแล้วเขารู้สึกเขินหมอผู้หญิงเนี่ยเขารู้สึกว่าแค่เนี้ยก็เป็นหนังได้แล้วซึ่งเรารู้สึกว่าโอ้มันมันมีมุมเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีใครเห็นแต่เขาเห็น นี่คือส่วนที่เขาไม่เหมือนคนอื่น
นี่คือสิ่งที่เราเห็นจากศักยภาพของเขา
Freelancer ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอคือหนังรักเรื่องใหม่ของ GTH ที่จับพระเอกนางเอกจากหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงของ GTH อย่างซันนี่สุวรรณเมธานนท์จาก I Fine Thank You Love You และใหม่ดาวิกาโฮเน่จากพิมาพระโขนงมาประชันบทบาทเป็นครั้งแรก แม้ว่าทั้งคู่จะเป็นนักแสดงมากฝีมือที่มีผลงานมาแล้วมากมายแต่สำหรับหนังเรื่องนี้ทั้งซันนี่และใหม่ต้องสวมบทบาทที่ทั้งคู่ไม่เคยได้รับมาก่อนงานนี้เลยต้องปรับลุคและทำเวิร์กช็อปกันอย่างจริงจัง เริ่มกันที่ซันนี่รับบทเป็นยุ่นมือ retouch หนุ่มสุดเซอร์แม้ว่าที่ผ่านมาซันนี่จะเคยรับบทบาทมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานักร้องบอยแบนด์หรือนายช่างจอมกวนแต่ในเรื่องนี้ซันนี่ต้องสลัดภาพเหล่านั้นทิ้งแล้วเปลี่ยนลุคให้เหมาะกับบทบาทในเรื่องนี้
ก็เป็นตัด skinhead ตัวกราฟิกเขามีการให้คนมาสอนครับผมไม่รู้เลยว่ามันมีปุ่ม command อะไรใช้อะไรในในแง่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากนี้ในบทซันนี่ต้องเป็นคนที่ไม่นอนติดต่อกันได้หลายๆวัน ซึ่งทำให้เขาต้องอดหลับอดนอนในการถ่ายทำหนังเรื่องนี้ไปด้วย
ตอนนี้จะมาหกโมงเช้าแล้วก็ถึงหกโมงเช้า
แต่หน้าเขาสบายอ่ะ ยังทำเป็นหลับสิ
รุ่นนี้แหละไม่ง่วงให้ใครเห็นหรอกครับ ซึ่งคนที่ต้องอดหลับอดนอนเป็นเพื่อนซันนี่ก็คือผู้หญิงคนนี้เพราะเธอต้องเข้าฉากร่วมกับซันนี่ตลอดวีวิโอเลตรับบทเป็นเจ๋โปรดิวเซอร์รุ่นน้องจากเอเจนซี่โฆษณาที่คอยตามจิกทวงงานจากยุ่นอย่างไม่เกรงกลัว
ด้วยความที่วีก็ห่างกับพี่ซันนี่อายุประมาณแบบสิบปีได้อย่างเงี้ยวีก็ไม่ค่อยกล้าแบบกดเขาขนาดนั้นอย่างเงี้ยพอวีเล่นก็แบบโอเคฉันเหนือกว่าซันนี่ก็เลยจะเล่นฉันด้อยกว่าจริงๆอยู่
พี่อยากกี่ลูก
เจ็ด
เจ็ดลูกลูกละกี่นาที
ไม่รู้อ่ะ
มันก็เลยจะเหมือนกับว่าส่งรับส่งรับส่งรับพี่พี่เหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่ง
มันไม่
มัน
รับแทรกแล้วไง
มันไม่เสร็จเนี่ย
แทรก
นี่เมื่อกี้ ยากไหม
แต่สนุกดีนะ
แม่เห็นน่ารักอย่างเนี้ยโหดไม่เบาเลยนะครับน้องวี แล้วก็มาถึงนางเอกของเราซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ใหม่ต้องมารับบทเป็นหมออินคุณหมอผิวหนังประจำโรงพยาบาลรัฐและเพื่อให้ใหม่อินและถ่ายทอดบทของหมออินออกมาได้สมจริงที่สุดใหม่จึงขออนุญาตไปสังเกตการณ์การทำงานของคุณหมอตัวจริงถึงในโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว และเพื่อให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นผู้กำกับเลยออกกฎห้ามไม่ให้ใหม่แต่งหน้า
เต๋อมีปัญหาเรื่องการแต่งหน้าของใหม่มากคือแบบใหม่คิ้วเข้มก็บอกว่าใหม่คิ้วเข้มไปใหม่ปากแดงใหม่ไปทำอะไรมาเขาก็ พยายามจะ drop ทุกอย่างที่อยู่บนใบหน้าของ
แม้ว่าต้องเข้าฉากด้วยหน้าสดแต่ก็ไม่ได้ทำให้เสน่ห์ของใหม่ลดน้อยลงเลย
ชื่อเล่นชื่อ
ยุ่น
ยุ่นเราเองนะ คือเราก็อยู่ใกล้ๆกันก็เป็นเพื่อนเนาะ
น่ารักอย่างเงี้ยแล้วจะห้ามรักหมอได้ยังไง และนี่คือความตั้งใจที่พวกเขาทุ่มเทให้กับหนังเรื่องนี้ สาม กันยายนนี้ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรับนัดใครเพราะคุณมีนัดกับพวกเขาเหล่านี้ ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาล่ะเราก็จะ โอ้ยเป็นคนดีอ่ะไหว้ทุกคนเลยอ่ะไหว้เวทีด้วยไหมไหว้เวทีด้วย ไหว้ไหมเออไหว้ลำโพงไหว้ลำโพง
เอาแล้วมั้ง
เจอกันแล้วนะครับผมเออคุณงานต่อเนื่อง ไม่คุณงานต่อเนื่องตลอดจริง
เห็นตีเทนนิสในไอจี
เออเราเราคุยส่วนตัวไหมถ้าอย่างนั้นเราคุยเรื่องหนังดีกว่านี่ทำไมคุณไม่แบบตาคล้ำมาเหมือนในหนังแล้วทำไมคุณแต่งตัวหล่อทำไมไม่เข้าคอนเซ็ปต์
วันนี้หล่อวันนี้หล่อ
หล่อคุณหล่อแซ่บ น่ากินนะพูด
ครับผม
แต่ผู้กำกับหนูละคะ
ผู้กำกับก็ได้ได้อยู่เออเอาไว้แบบช่วงว่าง
ไม่คิ้วเหมือนกันนะ
เป็นขนมจีบซาลาเปา อ่ะคุณซันนี่ทำไมคุณแต่งหน้าหน้าคล้ำเหมือนในหนังหรือว่าตาดำมา
ครับผม
คุณหล่อเกินไปอ่ะ
นั่นสิครับ ไม่ก็มันถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วไง
อ๋อนี่คือคำตอบแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผมใช่ผมไปทำตาคำตาคำเลยขึ้นมาทำไมเรา
อ๋อก็จริงเนอะ
มันจะดูดีไหมล่ะครับ
ก็เห็นเวลาคุณเป็นคนเข้าอินกับ
เออ
character ในหนังทุกครั้ง
ใช่ครับผมก็ที่ถ่ายเสร็จแล้วไงฮะ
แล้วถ่ายเสร็จแล้วไงเออ
ใช่ครับผม
ทะเลาะกันเลยไหม
นี่คุณสงสัยได้หมดนะครับผม
นี่คุณเต๋อไม่ใช่คุณเต๋อสิคุณซันนี่
ครับ
เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้คุณปล่อยมุกแบบฮากระจายเหมือนไอไฟไอไฟอ่ะ
ผมไม่เคยปล่อยมุกนะฮะ
อ๋อเหรอ
ผมเล่นหนังผมเล่นเป็น character ครับผมไม่เคยปล่อยมุกครับผมผมไม่ตลกพร่ำเพรื่อนะฮะ ครับผม ครับผม
คำตอบนี้เราได้อะไรจากคุณมา
นั่นสิฮะไม่ก็ไม่ได้ปล่อยมุกอะไรเรื่องนี้เป็นหนังโรแมนติกครับผม
ฮะ
โรแมนติกครับผม
ฉันไปคุยกับผู้กำกับดีกว่า
จะมีบ้างอ้าว
อ่ะเสร็จได้ยังเนี่ย
เอาได้ได้ได้เสร็จแล้วครับเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างแหละ อ่ะผู้กำกับครับคุณเต๋อครับเขาเล่นได้แบบสะใจคุณไหมได้ได้แบบพอใจคุณไหม
ครับ
พอใจครับพอใจ
พอใจคะแนนเต็มสิบเท่าไหร่
สิบเอ็ด
โอ้ยอิสราเอลอวย
ดูตอบแล้วเฟกไปเลยใช่ไหม
สิบเอ็ดเลยอ่ะ
ให้เยอะครับให้สิบครับให้สิบ
คุณรู้สึกไงบ้างที่สิบเอ็ดจากเต็มสิบนะ
ไม่แปลกครับเป็นอย่างนี้แหละครับผมไม่เคยไม่เคยต่ำกว่าสิบอยู่แล้วครับ
ไม่ควรตอบอย่างนี้เลยอะ ได้ใจมาก
ครับผม
ฉันชอบเขามากเลยอ่ะ
ครับผมครับ
มาพูดกับใหม่บ้างดีกว่าเธอพักแป๊บนึงพักแป๊บนึง
ครับครับผม
ใหม่ครับ
ครับไปใหญ่มาก
ป้ายใหญ่มากเดวิกาเห็นป่ะป้ายจะมีหรือเปล่าโธ่
ไม่มี
เอากระดาษทิชชู่ออกมาเขียนชื่อเขาให้หน่อยนี่ไงมีป้ายเล็กๆสีแดงๆ
อ๋อมีมีมีไกลไกลไกลๆครับผม ระระวังถ่านหมดนะระวังถ่านหมดเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ใช้หลัง
เออ
ครับ
ระวังถ่านหมดไม่ใช้งานหน้าด้วยเข้าใจเปล่า
ครับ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 
ใหม่ใหม่เรื่องนี้ใหม่ไม่ไม่แต่งหน้าเลยเหรอ
ค่ะ
หนักใจไหมอ่ะ
ผู้กำกับแพ้เครื่องสำอางค่ะ
อ้าว
กลัวผู้หญิงแต่งหน้า
ทำไมอ่ะแล้วใหม่ไม่แต่งหน้าเลย
จะได้ลุคใหม่บ้างอะไรเงี้ย
แล้วใหม่แอบไปเติมคิ้วเขียนปากเองนะ
พยายามอยู่ค่ะจับได้ค่ะก็เลยต้องแบบหน้าเขาพยายามทำให้เราน่าเกลียดด้วยอืมใช่
ก็เปลือยเปลือยหน้าเนาะ แต่ว่าบอกเลยว่ามีเรื่องหนึ่งที่ใหม่เนี่ยเครียดกว่าการไม่ได้แต่งหน้าอีกก็คือการได้ร่วมงานกับพระเอกคนนี้ เธอรู้ตัวไหม
ผมอีกแล้วเหรอ ผมผมปกติโอเค
คุณใหม่พูดเลยคุณรู้สึกหนักใจยังไง
ครับ
หนักใจอะค่ะ
ครับ
คือตอนแรกคิดว่าจะเป็นคนที่ตลกแต่ที่จริงเขาเป็นคนที่เครียดมาก
ผมบอกแล้ว
เขาเป็นคนมีสาระมาก
จริงเหรอตัวจริงเป็นคนมีสาระเหรอ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
สาระไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปทางนั้นสิมันเหลืออันเดียวแล้วอ่ะอย่าไปทางนั้นสิมีสาระ
สาระ
เนื้อหาสาระดีพูดจามีเหตุผลอะไรอย่างนี้
เนื้อหาสาระ เหตุผล
ครับ
แต่แล้วก็ยังงงๆอยู่ตรงแถวทองหล่อ
ครับ
ปากลูก
เป็นคนที่
น่ารักอย่างเช่นอย่างเช่น
คือทำงานด้วยแล้วเขาโอเคอะค่ะเป็นคนทำงานกับรุ่นพี่เขาเก่งค่ะ
ครับ อืมแล้วเราล่ะทำงานกับใหม่เป็น ว่า
ดีดีครับผมคือชื่นชอบการแสดงเขาอยู่แล้วครับผมนักแสดงที่เก่งมาก
เขาพันล้านเธอสามร้อยล้านนะจ๊ะ
ครับผม
อืมเธอรู้ตัวใช่ไหม
ครับรู้
ว่าเธอสามร้อยล้านแต่
ใช่ครับ
นางเอกพันล้านอืม
ครับ
เธอเกรงใจเขาไหม
ด่าที่บ้านผมก็ได้เอาเลย เอาเลยเต็มที่ครับผมเอาเลย
จะสัมภาษณ์ไปตาม
อ๋อครับผมได้ได้
มี มีคำถามเด็กกว่านี้นะเตรียมตัวนะมาถึงน้องวีครับน้องวีก่อนน้องวีครับนี่เป็นเรื่องที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นอยู่ไหมฮะ
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าส่วนหนึ่งคือนี่เป็นดาราเบอร์ใหญ่ๆอย่างที่บอกว่าพันล้านกับสามร้อยล้าน
ใช่
ใช่
และที่สำคัญเนี่ยน้องวีรู้สึกไงบ้างที่ได้เล่นประกบกับดารารุ่นพ่อของเรา
แหม่
ฉันไม่ได้พูดเอง
แหม่
นี่กลับมาดูฉันพูดผู้บริหารดูเลย
ครับผม
เฉียดสกิปเป็นดารารุ่นพ่อ
ได้ครับ
ใช่ไหมฮะคุณรู้สึกไงบ้าง
ไปนะครับ
น้องวีถามน้องวี
ถามเขาสี่ถามเขาสี่
รู้สึกไงบ้างเนี่ย
ก็ก็ดีค่ะก็ดีแบบว่าในบทต้องแบบว่ากดกดพี่ซันนี่ด้วย
คุณจะต้องแบบจิกคอยตามงานจาก
อยู่เบอร์มาอีกนิดนึงตบหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้ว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 คุณกลัวเขาไหมกลัวเขาไหม
แรกๆกลัวหลังๆไม่กลัว
ครับก่อนก่อนเล่นหนังเนี่ยแต่ละคนต้องเวิร์กช็อปใช่ไหม
ใช่
ซันนี่ไปเวิร์กช็อปอะไรบ้าง
ครับผม ตอนนี้หาการแสดงนะฮะแล้วก็มีนี่ด้วยทำ retouch ทำกราฟิกครับผม
ก็ตั้งใจตอบเลยพี่ไหม
ใช่ใช่
ถามก็ต้องตอบไงเธอไปทำอะไรบ้างเธอเวิร์กช็อปเธอก็ตอบไปเธอก็บ่นบ่น
ฝึก retouch เออแล้วก็เวิร์กช็อปการแสดงด้วยครับผม
ปรบมือกับคำตอบของเขาที่ตั้งใจตอบเรา
ครับ ผมตั้งใจตอบตลอดนะครับผม
คุณใหม่ครับ
ค่ะ
ไปเวิร์กช็อปอะไรบ้าง
ก็มีค่ะ acting อะค่ะที่ไปนั่งคุยกับพี่เต๋อสามชั่วโมงต่อวัน
เห็นบอกว่าจะต้องไปที่โรงพยาบาลจริงๆเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีไปไปโรงพยาบาลด้วย
ไปทำอะไรบ้าง
ไปนั่งดูชีวิตของคุณหมอเนี่ยแหละค่ะไปดูว่าเวลาผู้ป่วยเขาเข้ามาในในคอกอะนะคะคือโรงพยาบาลรัฐอย่างเงี้ยคนที่เข้ามาก็จะเป็นเหมือนคุณหมอเขาจะอยู่ไม่ใช่เป็นห้องใหญ่ค่ะจะเป็นคอกก็คอกไปแล้วก็เวลาคนไข้เข้ามาเขาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
นี่ไงนี่คือการเวิร์กช็อปแล้วก็ทุ่มเทคือต้องไปที่โรงพยาบาลเลยไม่ใช่แบบมันยืน
ครับ
ที่ตอบไปตอบมา
อาชีพผมเป็น retouch ไม่ใช่ทหารผ่านศึกครับ ผม retouch ผมก็ต้องฝึก retouch เจ๊ผมไปทำอะไรผมไปยิงปืนเหรอ
ไม่ได้ว่าเลย
ไม่ใช่
ทุ่มเทฉันก็เลยเขาเลยได้เป็นนางเอกพันล้าน
อ๋อ ครับผม
ส่วนคุณเป็นอะไรทันมีทันนะคุณก็ได้สามร้อยล้าน
ครับผม
เออ
ครับเจออีกแล้วเหรอ
เออ
ครับ
ตายอ่ะ
ต่อเลยครับผม
สารน้องวีก่อนน้องวีต้องไปเวิร์กช็อปอะไรบ้างลูก
ก็เวิร์กช็อปกับพี่ซันนี่เป็นส่วนใหญ่
ใช่
ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทุกอันเลยค่ะ
เห็นบอกว่าต้องมีการแบบมีการมาสอนด่าพี่ซันนี่ด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ไหมฮะพี่พี่เต๋อ
ต้องสอนด่าพี่ซันนี่
ทำไมไม่ให้มาเวิร์กช็อปกับฉัน อีลิก
ลิงอะไรมาเท่ขนาดนี้
หล่ออ่ะ
ครับ
ไม่นี่คือการเวิร์กช็อปทำไมไม่เป็นพี่สอนพี่นั่นจิกด่าได้เลยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ไปเอาของมา
แบบเจ๋จะไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่อย่างนี้หรอเป็นไงไหนเธอลองลองเล่นให้พี่ดูสิ
ไม่ใช่เบอร์นั้น
ครับ
เดี๋ยวนะ
นิดนึงลูก
ขอนึกก่อนขอย้อนรำลึกถึงตัวละครเจ๋
นิดเดียวพอนะลูกไม่เอาหมดนะลูก
ครับ
ไหนอะของไหนอะ
อ๋อ
ไหน
จะแบบว่า
ไหนของ
เขามีอำนาจเหนือเราครับในในเรื่องก็จะมีอำนาจเหนือเรา
อ๋อเหรอ
ครับผมใช่ว่าคนตามงานที่เราทำไง
อืม
มีทัศน์ครับผมอะไรครับ
อ่ะสคริปต์ไง
อ๋อ
ฉันไม่ชอบการ dead air ที่เสีย self
ครับโอเคโอเคโอเคครับ
อาจจะถามตัวเองสิ
ได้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 ซึ่งหนังเรื่องนี้ถ่ายทำมาราธอนมากในหนังพระเอกก็อดหลับอดนอนทำงานในชีวิตจริงเพราะเราอดหลับอดนอนบ้างหรือเปล่าครับ
เออ เออ เออเธอรู้ไหมนี่นี่คือถามหรือประโยคบอกเล่าที่
ครับ
ที่เธออ่านเนี่ย
ครับ
คือคำถามหรือประโยคบอกเล่า
รวมกันครับผมอย่างละครึ่งเนี่ย
เออ อ่ะ
ครับผมครับ
ในหนัง ก็อดหลับอดนอนชีวิตจริงล่ะ
มีบ้างครับผมคือผมคือจริงๆอะคนเราอะชอบแบบว่าบางทีไงอะใจไหวแต่ร่างกายไม่ไหวเราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะเป็นแบบนั้น
ครับ เวลาอดนอนเราเป็นไง
นะครับหลับสิฮะ
เออว่ะเออจริงจริงจริง
สงสัยอะไรเนี่ยถ้าคุณนอนเป็นไง งงปะ
ก็ค่อนข้าง
สงสัยอะไรเนี่ย
ถูก ถูกไม่สงสัยอะไรฝากหนังแล้วกันเดี๋ยวจะได้ดูนี่
ครับ ครับ ครับผมแล้วเหรอฝากแล้ว
ฝากหนังไปที่ไปที่น้องวีก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
ฝากหนังลูก
ฝากหนังอ๋อค่ะก็ เป็นหนังที่พวกเราตั้งใจทำกันมากจะเห็นแง่มุมใหม่ๆของนักแสดงทุกคนนะคะในเรื่องนี้แล้วก็แง่มุมกำกับใหม่ๆของพี่เต๋อด้วยก็ลองไปดูกันเยอะๆนะคะ
ครับนะฮะน้องใหม่ครับ
ค่ะก็ขอฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอด้วยนะคะวันที่สามกันยาค่ะ
ครับผม คุณซันนี่ครับ
ก็
เมื่อกี้ผายไปทางไหน
นี่คือมุกหรือเปล่าครับ
อยากไป
ผมรับไม่ทัน
อยากอยากเข้าให้ใหญ่ๆอยากเข้าให้ใหญ่คุณซันนี่ครับ
ผายผาย อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วครับผม
ผู้กำกับต้องสุดท้ายสิคุณก็ต้องรู้คิว
อ๋อใช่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 ครับผมผมผิดเอง
เธอจะมาฝากกับผู้กำกับได้ยังไง
ผมผมมันเลวผมมันชั่วอาต่อครับผมก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอครับผมคือมั่นใจว่าคนดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วชอบชอบภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมีความสุขกับการดูภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนครับผมเพราะว่ามันเหมาะกับ คนมีความรักที่อยากพักร้อนครับผม
โอ้ยพูดดีๆปรบมือให้กับซันนี่
ครับ ครับ ครับผม ครับ
พูดดีๆ
ครับ
ผมกลับบ้านแล้ว
พี่เต๋อครับพี่เต๋อครับ
พี่พี่อย่าแกล้งผมเยอะ
ฝาก
ครับก็ลองมาดูกันแล้วกันจะได้เห็น ถ้าเกิดกับนักแสดงคือจะได้เห็นเขาเล่นในโหมดใหม่ๆที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็ลองลองมาดูกันที่โรงสามกันยา
สามกันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์แน่นอน
ครับ
นะครับตอนนี้สื่อทำไมเคลื่อนตัวไปกันมากเลยสื่อคุณมาดู Official Trailer ของเราก่อนสื่อ สื่อใจเย็น
ไม่
นี่บางท่านยังไม่ได้ดู Official Trailer
ครับ
เรียกสื่อให้ดูก่อนเร็ว พี่ครับ
ยังไงเดียไม่รู้อ่ะ
พี่
ครับ
คุณจะใส่ official trailer อยู่อยู่
ไม่ผ่านมามองได้ผ่านมามองได้
ผ่านมามองได้นะผ่านตั้งกล้องก่อนเราสื่อตั้งกล้องแป๊บนึงนะผู้บริหารว่าเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันนะฮะ
ผ่านมามองได้ ครับผม ครับผม ครับ
สื่อตั้งกล้องเสร็จแล้วปุ๊บหันตัวเองกลับมาเพราะว่าพวกเราทุกคนจะได้ชม official trailer พร้อมๆกันพร้อมแล้วแหวกทางค่ะ
ครับ
แหวกฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ทัศนัยครับ
ถ้ารับหมอไม่ตรวจเนาะ
เชี่ย พังว่ะ
ทำอาชีพอะไร
ผมเป็นกราฟิกครับ
ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับวงการฟรีแลนซ์มันโหดนะครับ
ลูกค้าแม่งโทรตามยิงเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า late
โทษทีวะที่วัดมี Wi-Fi ป่ะวะ
มึงจะไปทำเหี้ยอะไร
กูต้องส่งงานจากที่นี่วะ
เซิร์ฟเวอร์ วัดแก้วกิ่งกุฏิหนึ่ง ไวไฟ
อืมคืนนี้คุณโคตรจะไม่นอนเลยอะ
หมอรู้ได้ไงครับ
มองตาก็รู้แล้วคุณ
เขินทำไมเนี่ย มึงหยุดเหงื่อออกเดี๋ยวนี้เลยนะกูขอร้อง
ร้อนเหรอคะ
หืม
โอเคค่ะเป็นอะไรมาคะ
มันเป็นผื่นขึ้นนะครับมีที่แขนแล้วก็ที่คอ
เอาเป็นว่าหมอขอสี่อย่างอย่างแรกต้องทานยาให้ครบ
ไอ้ห่ายาสลบช้าง
สองงดอาหารทะเลทั้งหมด
ไอ้เหี้ยกุ้ง
สามออกกำลังกายสามสิบนาที
พี่พี่ ให้หนูสอนป่ะ
สี่นอนก่อนสามทุ่ม
หมอนอนสามทุ่มนะครับผม
บางทีหมอคิดว่าคุณก็กวนตีนหมอเนี่ย เจอกันเดือนหน้าหวังว่าจะดีขึ้นนะ
ถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับ
อย่าเปลี่ยนเลย อยากเจอ
กินไม่ได้นอนไม่หลับเงี้ยอกหักนะพี่
นี่พี่ทำไม่เสร็จหรอติดหญิงมาเนี่ยช่วงเนี้ย
รักษามาตรฐานหน่อยตกงานไม่รู้ตัว
เจอกันทีหมอเขาก็ตรวจไปตามหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ป่าวะ
บ๊ายบายค่ะ
หรือว่ากูชอบเขาวะ
แล้วมีแฟนปะ
ถ้าไม่มีนี่ทางการแพทย์แนะนำว่าควรมีหรือไม่มีครับ
ผู้บริหารทำดีมากค่ะ โอ๊ยดิฉันเอาแรงมาจากไหน ผู้บริหารทำดีมากอ่ะโอ้ยตายแล้วผู้บริหาร จี ดี เอส ฉันรักมากเดี๋ยวเซ็นสัญญาอยู่ในบริษัทนี้ อ้าว ก็คืออีกช็อตก็คืออะไรฮะเอาอะไรครับขอบคุณนะฮะนักแสดงและผู้บริหารทุกท่านนะฮะ ถ้าสื่อมวลชนได้ถ่ายแบบ กดชัตเตอร์แล้ว เพียงพอบอกกัน ว่า เขาจะยืนแข็งอย่างนั้นสงสารเขา โอเคไหมฮะ โอเคทุกโรงภาพยนตร์นะครับยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะที่มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ GTH เราภูมิใจเหลือเกิน นะครับ หล่อจังเลยอ่ะ หล่อจังเลยอ่ะพี่เต๋อนะ เดี๋ยวจะร้องไห้แล้วนะ โอเคไหมฮะ ฝากใจขอบคุณนะครับผู้กำกับทุกท่าน ขอบคุณ